133 เปิดบิดนะฮะ ก็ผ่านได้เลยนะฮะ QSY 5213 นะทำขบวน 133 วันนี้นะครับ เต็มนะ 133 นี่เต็มทุกวันนะช่วงนี้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนี่จะโล่งนะ เดี๋ยวนี้นี่ตั้งแต่ รถเปิดวิ่งไปลาวนี่เต็มทุกวันนะ